ศึกเวียงจันทน์ ศึกเวียงจันทน์เป็นสงครามเพื่อปราบปรามการก่อกบฏเจ้าอนุวงศ์ซึ่งเป็นเจ้าประเทศราชเวียงจันทน์ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยเกิดขึ้นระหว่างช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตรงกับช่วงต้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นับแต่กรุงศรีอยุธยาตอนปลายอาณาจักรลาวหรือล้านช้างได้แตกออกเป็นสองฝ่ายด้วยกันนะคะนั่นก็คือฝ่ายเวียงจันทน์และฝ่ายหลวงพระบาง ครั้นต่อมายังได้แยกออกมาเป็นฝ่ายจำปาสักอีกฝ่ายหนึ่งด้วย จนกระทั่งมาในสมัยกรุงธนบุรีพระเจ้าตากสินทรงโปรดให้แต่งทัพไปตีจำปาสักและเวียงจันทน์ได้สำเร็จอีกทั้งหลวงพระบางก็มาอ่อนน้อมขอเป็นประเทศราชของสยามโดยในเวลานั้นเนี่ยทั้งหลวงพระบางและเวียงจันทน์ก็ได้ส่งองค์ประกันเข้ามายังราชสำนักสยามด้วยซึ่งเจ้าอนุวงศ์ก็ทรงเป็นหนึ่งในองค์ประกันที่เวียงจันทน์ส่งมา ต่อมาในช่วงปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเจ้าประเทศราชที่ปกครองนครเวียงจันทน์ได้ถึงแก่พิลาไลยจึงทรงโปรดให้เจ้าอนุวงศ์ได้ปกครองนครเวียงจันทน์สืบต่อ ซึ่งในยามนั้นเจ้าอนุวงศ์ก็ยังได้สร้างความดีความชอบในการสงครามกับพม่าอยู่หลายครั้งจนได้รับความไว้วางใจและความสนิทสนมกับราชสำนักสยามเป็นอันมากโดยเฉพาะกับสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือรัชกาลที่สองตั้งแต่ครั้งที่ยังไม่ได้ทรงขึ้นครองราชย์ จนกระทั่งเมื่อพระองค์ทรงครองราชย์แล้วเจ้าอนุวงศ์ก็ยังเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยอยู่เช่นเดิม ช่วงปลายรัชกาลที่สองได้เกิดกบฏอ้ายสาเกียรติงงตั้งตนเป็นผู้มีบุญเข้ายึดนครจำปาสัก เจ้าอนุวงศ์ได้ให้เจ้าราชบุตรยกทัพไปปราบได้สำเร็จศึกครั้งนั้นจึงทรงโปรดปูนบำเหน็จให้เจ้าราชบุตรขึ้นปกครองนครจำปาสักทำให้อำนาจของเจ้าอนุวงศ์ได้แผ่เข้าครอบคลุมลาวใต้ ครั้นถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้เสด็จสวรรคตยามนั้นหลังเจ้าอนุวงศ์ได้มาถวายพระเพลิงพระบรมศพแล้วได้ทูลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวขอแบ่งชาวเวียงจันทน์ที่ถูกกวาดต้อนลงมาสยามครั้งสงครามสมัยกรุงธนบุรีกลับคืน แต่ทว่าพระองค์ทรงมีดำริว่าไม่เหมาะนะคะจึงไม่พระราชทานให้ จึงทำให้เจ้าอนุวงศ์รู้สึกอัปยศเมื่อกลับไปยังเมืองแล้วจึงคิดแผนกบฏแยกตัวเพื่อเป็นอิสรภาพจากสยาม เจ้าอนุวงศ์ทรงพิจารณาเห็นว่าสยามเกรงศึกสองด้านคือพม่าและยวน เจ้าอนุวงศ์จึงหันไปฝักใฝ่ยวนด้วยเห็นว่าหากตั้งตนเป็นอิสระแล้วสยามคงไม่กล้ายกทัพมาปราบปรามเป็นแน่ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า มีข่าวลือว่าอังกฤษจะนำเรือรบมายึดกรุงเทพมหานครเจ้าอนุวงศ์เห็นเป็นโอกาสจึงยกกองทัพมายึดหัวเมืองทางตะวันออกเฉียงเหนือของสยามโดยทัพที่จัดมานั้นมีสามทัพด้วยกันได้แก่ทัพเจ้าเมืองจำปาสักของเจ้าราชบุตรยกเข้ามาทางอุบลราชธานีทัพของพระอุปราชยกเข้ามาทางร้อยเอ็ด และทัพหลวงของเจ้าอนุวงศ์ยกมาทางนครราชสีมา ซึ่งไพร่พลที่มาในครั้งนี้รวมแล้วทั้งสิ้นราว สี่หมื่น เศษ เจ้าอนุวงศ์ออกอุบายว่าอังกฤษกำลังเตรียมนำทัพเรือเข้ามายึดกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงโปรดให้เจ้าอนุวงศ์เกณฑ์กองทัพเวียงจันทน์มาช่วยทำศึก เจ้าเมืองตามรายทางเช่นร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ขอนแก่น สุรินทร์ ขุขันธ์ จึงหลงเชื่อแล้วก็ให้การสนับสนุน ยอมให้เดินทัพผ่านโดยสะดวก แล้วก็มอบเสบียงอาหารให้ ส่วนเมืองใดที่ระแวงสงสัยไม่เชื่อฟัง ก็ถูกกองทัพลาวยกเข้าตีจนกระทั่งทัพเวียงจันทน์มาถึงนครราชสีมา ซึ่งขณะนั้นเนี่ยพระยานครราชสีมาและพระยาปลัดไม่อยู่นะคะ เจ้าอนุวงศ์จึงเข้ายึดนครราชสีมาและส่งกองทัพไปกวาดต้อนผู้คนถึงสระบุรี ทางกรุงเทพเมื่อทราบข่าวก็ได้แต่งทัพออกไปช่วย โดยให้กรมพระราชวังบวรมหาศักดิ์พลเสพยกกองทัพไปยังสระบุรี ครั้นทัพหน้าเวียงจันทน์ทราบข่าวก็ถอยกลับไปยังนครราชสีมา ฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ได้กวาดต้อนชาวเมืองและยึดทรัพย์สินจากนครราชสีมา คุณหญิงโมภริยาภริยาปลัดเมืองนครราชสีมา ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกกวาดต้อนไปด้วย ก็ออกอุบายให้ไปช้าๆ เพื่อรอบรรดาชาวเมืองไปให้ทันกัน ครั้นถึงทุ่งสำริด คุณหญิงโมก็เลี้ยงสุราแก่ทหารลาว เมื่อเห็นได้โอกาส ชาวเมืองทั้งหลายต่างก็ใช้อาวุธฆ่าฟันทหารลาวที่คุมเชลยตายเป็นจำนวนมาก เหลือรอดไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนชาวเมืองทั้งหลายก็ตั้งค่ายอยู่ที่ทุ่งสำริด โดยมีชาวเมืองที่หลบหนีมาเข้าด้วยเป็นจำนวนมาก เมื่อเจ้าอนุวงศ์ทรงทราบก็ส่งกองทัพมาตีค่ายทุ่งสำริด ทว่าก็ถูกตีพ่ายกลับไป ครั้นเมื่อทรงทราบข่าวทัพกรุงรัตนโกสินทร์ยกทัพมาช่วยนครราชสีมา เจ้าอนุวงศ์ก็นำทัพกลับไปยังเวียงจันทน์ โดยจัดทัพส่วนหนึ่งตั้งสกัดตามด่านเพื่อเตรียมการต่อสู้ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้พระยาราชสุภาวดี ซึ่งภายหลังได้เลื่อนเป็นเจ้าพระยาบดินทร์เดชา คุมทัพที่สองไปปราบกบฏทางอุบลราชธานีและร้อยเอ็ด แล้วไปบรรจบกับทัพแรกที่เวียงจันทน์ และส่งให้เจ้าพระยาอภัยภูธรคุมทัพที่สามไปปราบเมืองหล่มและหัวเมืองขึ้น แล้วไปบรรจบกันที่เวียงจันทน์ กองทัพของพระยาราชสุภาวดีตีพวกกบฏตั้งแต่พิมาย ยโสธร ไปจนถึงจำปาสักจับได้ตัวเจ้านครจำปาสักและบุตรหลานของเจ้าอนุวงศ์ เสร็จแล้วก็ผ่านนครพนมไปสมทบกันที่เวียงจันทน์ ส่วนอีกด้านหนึ่งทัพหลวงของกรมพระราชวังบวรมหาศักดิ์พลเสพตีด่านหนองบัวลำพู ค่ายทุ่งส้มป่อย ใกล้กับช่องเขาข้ามไปยังเวียงจันทน์ ทหารลาวส่งกองทัพมาล้อม สู้รบกันอย่างดุเดือดเป็นเวลาเจ็ดวัน ในที่สุดกองทัพลาวก็ถูกตีพ่ายกลับไป ฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ที่เห็นว่ากองทัพลาวที่ด่านหนองบัวลำพูแพ้แล้ว ก็ไม่คิดต่อสู้อีก รีบพาครอบครัวอพยพไปยวน จากนั้นทัพสยามก็ยกเข้ามาถึงเวียงจันทน์อย่างง่ายดาย ครั้นยึดเมืองได้แล้ว พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมอบหมายให้รื้อนครเวียงจันทน์ให้หมดสิ้น ทว่ายังไม่ทันกระทำการได้สำเร็จ กรมพระราชวังบวรก็นำทัพกลับมายังกรุงเทพมหานครเสียก่อน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงให้เจ้าพระยาราชสุภาวดียกทัพกลับไปที่นครเวียงจันทน์อีกครั้งเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทว่าทัพสยามยังไม่ทันไปถึงเวียงจันทน์นะคะก็ทราบข่าวว่าเจ้าอนุวงศ์ได้นำผู้คนกลับมาแล้วโดยมีข้าหลวงยวนมาด้วย เจ้าพระยาราชสุภาวดีจึงนำกำลังส่วนหนึ่งยกล่วงหน้าไปก่อนเพื่อดูเชิง ในยามนั้นข้าหลวงยวนได้ส่งหนังสือมาเจรจากับเจ้าพระยาราชสุภาวดีว่าพระเจ้ากรุงเวียดนามให้พาเจ้าอนุวงศ์มาอ่อนน้อมสารภาพผิดแล้วว่าอนุวงศ์ทำผิดนี้ไปหายวนยวนเหมือนมารดากรุงเทพมหานครเหมือนบิดา เมื่อบิดาโกรธบุตรแล้วมารดาก็ต้องพามาขอโทษโดยจะให้นำตัวเจ้าอนุวงศ์พาตัวไปรู้แก่โทษที่กรุงเทพมหานคร เจ้าพระยาราชสุภาวดีจึงให้พระยาพิชัยสงครามนำไพร่พลห้าร้อยคนข้ามฟากไปรับการเจรจากับฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ซึ่งเมื่อเห็นว่าฝ่ายเจ้าอนุวงศ์มาเจรจาด้วยดีทั้งมีข้าหลวงยวนมาให้การรับรองพระยาพิชัยสงครามจึงตายใจนะคะปล่อยให้ไพร่พลพักผ่อนเต็มที่ทว่าพอตกกลางคืนเจ้าอนุวงศ์ได้นำทหารเข้าจู่โจมทหารสยามและสังหารจนเกือบหมดรวมทั้งพระยาพิชัยสงครามด้วยจากนั้นจึงให้เจ้าราชวงศ์คุมทัพข้ามาตีทัพเจ้าพระยาราชสุภาวดีกองทัพทั้งสองปะทะกันที่บ้านบกหวานกองทัพลาวเป็นฝ่ายแพ้และถูกตามตีไปจนถึงเวียงจันทน์ หลังพ่ายศึกเจ้าอนุวงศ์นำครอบครัวหนีไปยังเมืองพวนเพื่อหวังพึ่งเจ้าเมืองน้อยเมืองพวนซึ่งเป็นราชบุตรเขยของพระองค์ ทว่าเจ้าเมืองพวนได้จับเจ้าอนุวงศ์และครอบครัวส่งให้กับทัพสยามเจ้าพระยาราชสุภาวดีได้รื้อทำลายสถานที่สำคัญในเมืองเวียงจันทน์จนหมดและกวาดต้อนผู้คนมายังหัวเมืองชั้นใน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเลือกขุนนางที่จงรักภักดีไปปกครองหัวเมืองที่ขึ้นกับเวียงจันทน์โดยให้มาขึ้นกับหลวงพระบางแทน ตั้งแต่นั้นลาวก็ขึ้นกับสยามเรื่อยมานะคะจนกระทั่งตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ฝ่ายเจ้าอนุวงศ์และครอบครัวที่ถูกจับเป็นเชลยนั้นได้ถูกนำมาที่กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้ทำกรงขังเจ้าอนุวงศ์และครอบครัวเพื่อเป็นการประจานโดยมีประชาชนไปดูและสาปแช่งทุกวัน เจ้าอนุวงศ์ถูกขังได้ เจ็ดถึงแปด วันเท่านั้นนะคะก็อาเจียนเป็นเลือดแล้วก็ป่วยตาย ส่วนการลงทัณฑ์ครอบครัวของเจ้าอนุวงศ์นั้นก็เงียบหายไปไม่ปรากฏอีกเลย อ่าละค่ะทุกคนคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแหม่มด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ